แล้วทำประตูได้นี่คือเสน่ห์ของฟุตซอลนะครับเสน่ห์ของฟุตซอลมันจะไวนะครับ นักกีฬาทุกคนจะต้องมีความสามารถแล้วก็ต้อง มีกำลังค่อนข้างที่จะเยอะวิ่งขึ้นวิ่งลงได้นะครับ
เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา เหมือนดังโลกที่สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร ถ้าเธอมีใจก็บอกกันสักหน่อย อย่าให้ฉันคอยคอยเธออย่างนี้เลย ให้คอยนานๆมันสงสารรู้ไหมเอ่ย ยิ่งเธอทำเฉยฉันเองจะบ้าตาย อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้ม
<laughs> นี่ก็คือเสน่ห์ของฟุตซอลนะครับมันได้เชียร์ตลอดเวลาไม่เหมือนฟุตบอล7คนฟุตบอล11คนนะครับฟุตซอลมันจะได้เชียร์มันจะได้ลุ้นทุกเวลา สีแดงทำประตูตีเสมอผู้ทำประตูหมายเลข8เอาเข้ามาในสนามเลยนะครับฟุตซอลนี่ดีใจไม่ได้ถ้ากรรมการให้เล่นเล่นได้เลยนะครับฟุตซอลนี่ถ้ากรรมการให้เล่นเล่นได้เลยนะครับดีใจอยู่ไม่ได้นะครับ เราต้องเข้าใจกติกาด้วยนะครับ เอาผู้เล่นทั้งสองทีมอยู่ในสนามก่อนนะครับไม่ต้องออกมานะครับน้ำถือกระติกน้ำเข้าไปกินได้นะครับรอเตะลูกโทษคัดเลือกผู้เล่น5คนเตะลูกโทษ เตะลูกโทษได้เลยนะครับ5คนนะครับเตะลูกโทษเลย เราจะเตะลูกโทษฝั่งทางทิศไหนดี กรรมการเสี่ยงนะครับจะเตะลูกโทษฝั่ง เอาเข้ามาในสนามเลยสีแดงเข้ามาในสนามนักกีฬาเข้ามาในสนามอย่าทำน้ำหกนะครับถือเข้ามากินในสนามเลยนะครับเข้ามาเลยสีน้ำเงินเอากระติกน้ำเข้าไปกินได้ในสนามเลยนะครับรอเตะลูกโทษเข้าไปกินเลยนะครับถือไปให้เพื่อนเข้าไปกินเลยถือกระติกน้ำเข้าไปเลย ถือกระติกน้ำเข้าไปเลยให้เพื่อนกินเลยนะครับ กินเลยนั่งลงกินเลยนะครับแล้วคัดเลือก5คน ผู้เล่น5คนหรือประตูก็ได้เตะ5คนแรกนะครับ5คนแรกนะครับ นะ กรรมการจะ เสี่ยงเหรียญก่อนนะครับใครได้ยิงก่อนยิงหลังนะครับ สีน้ำเงิน อาจารย์กมลศักดิ์นี่มาขอเงินสัก200ไปซื้อน้ำก็ได้นะ <laughs> เงินเดือนอาจารย์กมลศักดิ์ออกเมื่อวานวันนี้หมดแล้ว หมดครึ่งเวลาหลังนะครับเสมอกัน1-1นะครับตอนนี้ก็เราก็จะถามว่าวัดดวงไหมแล้วก็วัดดวงนั่นแหละนะครับ ก็เตะจนกว่าหาคนชนะได้อาจจะไม่เตะ5คนก็ได้2คนแรกเตะไม่เข้าคนที่3คนที่4สีตรงข้ามเตะเข้าก็ชนะเลยไม่จำเป็นต้องเตะ5คนแต่ว่าต้องคัดเลือกไว้5คนนะครับต้องคัดเลือกไว้5คน
นักฟุตบอลหันหน้ามางี้นักฟุตบอล ยมชนหน้าเลยนักฟุตบอล ห้าคนห้าคนไหน
สี
นักฟุตบอลนักบอลดูได้นะ
มาเลยนะครับเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะครับมาถ้าลงชื่อไปในการเตะแล้วก็คือเตะเลยนะครับมันเปลี่ยนไม่ได้5คนแรกเปลี่ยนไม่ได้นะครับเราต้องเข้าใจด้วยนะครับ ตอนนี้สีแดงได้ ยิงจุดโทษก่อนนะครับสีแดงได้ยิงจุดโทษก่อนระยะจุดโทษของการแข่งขันระยะ5 เมตรนะครับระยะ5 เมตรเท่านั้นนะครับ ถามว่าไกลไหม คนเตะว่าไกลแต่คนรับประตูว่าใกล้นะครับเราต้องเข้าใจนะครับ เอาสีแดงคนที่1ยิงเข้านะครับ ตอนนี้เป็นสกอร์2-1นะครับยังไม่จบนะครับเพิ่งคนแรกยิงนะครับ เลือกมุมการยิงจุดโทษเลือกมุมมุมเดียวนะครับจะเตะก็เตะจะทำอะไรก็ทำนะครับเลือกมุมให้มันถูกนะครับ สีน้ำเงิน ทำประตูนะครับ ตีเสมอขึ้นมาเป็น2-2สกอร์รวมในสนามนะครับถ้าเป็นลูกโทษก็คือ1-1นะครับ1-1อยู่นะครับ สีแดงทำประตู อีก ยิง2คนเข้าทั้ง2คนนะครับ ตอนนี้คนรอบนี้สีน้ำเงินนะครับคนที่2สีน้ำเงินนะครับคนที่2นะครับ คนที่ไม่ได้เล่นก็ว่ามันน่าจะรับได้ลองมารับดูนะครับเดี๋ยวจะรู้ว่ามันถ้ามันโดนตรงไหนมันเจ็บตรงนั้นนั่นแหละนะครับ สีน้ำเงินยิงไม่เข้าคนที่2นะครับ สามารถเปลี่ยนประตูได้ตลอดนะครับใครรับก็ได้ไม่เป็นไรนะครับภายใน5คนนั้นเท่านั้นนะครับกติกาฟุตซอลมีเท่านั้น5คนใครรับก็ได้ไม่ได้ว่าไม่ได้ฟิกว่าใครต้องรับเป็นคนเดียวนะครับ สีแดงทำประตู คนที่3นะครับเข้าทั้ง3คนนะครับเข้าทั้ง3คน กีฬา มันบอกอะไรไม่ได้นะครับลูกกลมๆมีลมข้างในไม่รู้ว่าใครจะชนะนะครับมันไม่เหมือนไฮโล ไฮโลนี่11 11ไฮโลนี่เจ้ามือกินหมด นะครับ สีน้ำเงินคนที่3ยิงเข้าไปนะครับ สีแดงยิงคนที่4นะครับยิงคนที่4นะครับยิงคนที่4ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครเป็น นักบุญและนักบาปนะครับ เราก็ต้องตามกันต่อไป สีแดง ยิงเข้าคนที่4นะครับยิงเข้าคนที่4นะครับ นี่คือความกดดัน ที่หนักมาก กับคนที่4คนที่5ของสีน้ำเงินนะครับคนที่4คนที่5ของสีน้ำเงิน ตั้งบอลเองก็ได้นะครับไม่ต้องให้ประตูตรงข้ามตั้งให้นะเราตั้งเองก็ได้นะครับเราตั้งเองก็ได้แต่ตั้งให้ตรงจุดเท่านั้นเองนะครับตั้งเอง นะครับ ต้องเข้าเท่านั้น เรียบร้อย ไม่เป็นไรนะครับกีฬามีแพ้มีชนะนะสามัคคีคือพลังนะครับ นี่คือมุมมองที่ดีนะครับนี่คือเป็นเรื่องของฟุตซอลนะครับ มันจะวัดอะไรไม่ได้นะครับมันจะวัดอะไรค่อนข้างยากนะครับกีฬามีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมชาติไม่อยากแพ้ก็อยู่เฉยๆไม่อยากชนะก็อยู่เฉยๆเท่านั้นเองนะครับเชียร์อย่างเดียว สบายใจดีนะครับนะเรื่องของกีฬานะครับถือว่าเป็นการสร้างความสามัคคีเป็นการฝึกซ้อมกันนะเป็นการซ้อมกันเป็นการฝึกกัน นะครับ โอเคนะครับทีนี้ สีแดงนะครับชนะลูกโทษด้วยสกอร์รวม5-3นะครับ5-3นะครับเพราะว่าคนที่5ของสีแดงไม่ต้องเตะแล้วนะเพราะว่าถือว่าชนะไปแล้วนะครับอ่ะ เดี๋ยว เราถ่ายรูปถือถ้วยถ่ายรูปก็ได้อ่ะถือถ้วยถ่ายรูปเอาสีแดงมาเอาถ้วยไปถ่ายรูป ให้อาจารย์สมบัติชัยมอบให้ ก่อนนะครับ ถ่ายให้ถ่ายเฉยพรุ่งนี้ค่อยเอาจริงพรุ่งนี้ค่อยเอาไปนะครับ ตอนนี้ไอ้ สีน้ำเงิน ประตู โรงเรียนปีไหน โอ้ยเรียนอีกต่อปีหน้าไหม ห้วยกูจะให้รับประตูให้ทีมวิไลนี่ไหม เราก็ ชนะหรือแพ้ความสามัคคีก็ต้องอยู่คงเดิมนะครับเราต้องสามัคคีกันไว้นะครับเพราะว่าถ้าวันดีคืนดีเราได้ร่วมทีมกันถ้ามาเป็นทีมวิไลเราได้อยู่ด้วยกันถ้าทีมวิไลปีนี้เนี่ยผมให้นอนด้วยกันนะครับผมให้นอนด้วยนะครับให้นอนด้วยกัน ไม่ว่าใครเป็นใครเราทุกแผนกผมให้นอนด้วยกัน12คนนี่ผมให้นอนด้วยกันนะครับนี่ฝากพวกเราไว้นะครับ ก็ดูแลความสะอาดดูแลความสะอาดช่วยกันนะดูแลความสะอาดช่วยกันนะครับเราจะได้ ดู เป็นคนที่ เรียบร้อยหน่อยนะดูแลความสะอาดด้วยกัน นี่แหละเรื่องของกีฬาฟุตซอลนะครับเรื่องของกีฬาฟุตซอลนาทีเดียวก็มีความหมาย30วิก็มีความหมายนะครับผ่อนไม่ได้ ยืดไม่ได้ต้องสู้อย่างเดียวต้องอยู่ในสมาธินะครับเรื่องของกีฬาฟุตซอลต้องอยู่ในสมาธินะครับ วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ดเป็นแชมป์นี่เพราะอะไร เพราะเราเข้าค่ายเนี่ยไม่ใช่น้อยนะครับ พวก ผม กับทีมกกทคุมทีมวิทยาลัยการอาชีพเนี่ยนอนที่วิทยาลัย3 เดือนนะครับกว่าจะได้แชมป์ฟุตซอลชาติได้คิดดูว่านอน3 เดือนนะครับ นอน3 เดือนแล้วก็ซ้อมเช้าเย็นซ้อมเช้าเย็นเนี่ย3 เดือนคิดดูว่าจะเก่งหรือไม่เก่งก็ต้องคิดเอานะครับนะ